ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่
คุณแม่
คุณแม
เออคุณ
ก็เป็น
่
แม่
คุณแม่จะลูกสองแล้วค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องการบำรุงอย่างเต็มที่มากๆให้กับลูก
ตอน
ค่ะ
ท้องนี้ดูเปล่งปลั่งนะคะ
นี้ค่ะเออ
เป็นฝั่งเหรอคะ
เปล่งปลั่งสวยงาม
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ริต้ามีอาการแพ้หรืออะไรบ้างยังคะหรือว่า
มีค่ะก็จริงๆแล้วมีเหมือนกับคุณแม่ทั่วไปเลยก็คืออ่อนเพลียง่าย มีผะอืดผะอมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบอ้วกออกมานะคะ แล้วก็มีแบบ ง่วงนอนตลอดเวลาอะไร
เพลียคุณแม่เพลีย
เพลียอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกับคุณแม่ทั่วไปเลยค่ะ
คุณ
อืม
ใช่แล้วก็อยากกินตลอดเวลามันชี่แบบหิวตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็เพิ่งกินเสร็จก็หิวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรณ์ยัง
ก็จะมีค่ะ
แล้วตอนนี้น้องกี่วีคแล้วคะ
อัปเดตอะไรยังไงได้บ้างคะคุณแม่
อัปเดตคือจริงๆอยากจะอัปเดตมากเลยแต่ว่าคุณกรณ์เหมือนที่บอกไปว่า
อ๋ออ๋อ
คุณกรณ์เนี่ยเป็นคนจีนนะคะ เชื่อเรื่องสินแสมากแล้วก็เข้ามาในครอบครัวจีนไม่ว่าจะบำรุงอะไรแบบจีนนะคะ
บำรุง
ไม่ว่าจะเป็นรังนก
อืม
กระเพาะปลาหรือว่าแบบซุปไก่เนี่ยทุกอย่างแบบตามตำรับของคุณกรณ์เลย แล้วก็รอบนี้ทางสินแสเขาบอกคุณกรณ์บอกว่าอย่าขอเก็บ
ยังก็
เงียบๆหน่อยอย่าเพิ่งบอกเรื่องวันเดือนหรือว่าบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเชื่อคุณกรณ์เพื่อความสบายใจนิดนึงแต่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไปขอสินแสบอกได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวรีบบอกค่ะ
เออ
แล้วอย่างนี้เรา
เออเออ
ค่ะ
มี plan วางไว้ว่าจะชื่อน้องอะไรเลยแล้วหรือยังคะ
ยังไม่ได้วางเลยค่ะ จริงๆคือยังไม่ได้วางเลยค่ะ ยังนึกไม่ออกเลยค่ะค่ะ
แต่นั้นก็คือแบบรอทางซินแสให้แบบใดๆอะไรเงี้ยคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เหมือนตอนกวินค่ะสินแสก็บอกวันคลอดมานะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้คลอดวันนั้นก็คือแบบ
ฮะ
เหมือนเราเชื่อเพื่อความสบายใจมากกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้น้องรู้น้องกวินรู้ยังว่าแบบ
เออน้องก็เป็นรู้ไหม
รู
แม่มีเบบี้
คะ
ค่ะเขาจะมาหอมกอด
อ๋อ
พุงตลอดเวลาเราก็จะเล่าให้ฟังก็จะมีหนังสือแบบเนี่ยน้องอยู่ในพุงแบบนี้นะยังเล็กอยู่แล้วเดี๋ยวเขาค่อยๆโตนะอะไรอย่างงี้ก็เล่าให้เขาฟัง
น้อง moment ได้เป็นยังไงบ้างคะดีใจหรือว่าแบบ
เขาก็จะมากอดน้องแล้วก็จุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๊บๆพุง
อืมได้ถามน้องไหมคะว่าแบบอยากได้เพศชายเพศหญิงหรือ
ค่ะ
เอออยากได้น้องชายหรือน้องสาว
ว่าแบบ เซอร์ไพรส์หรือแบบน้อง
ไม่เคยถามเลยค่ะ
เออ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 
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ happy เนาะแม่เนาะ
เหมือนเขาจะอยากได้ผู้ชาย
อืมจะได้มาเล่นด้วยกัน
<laughs> เหมือนแบบ เขาเคยพูดขึ้นมาแบบกวินอยากได้น้องผู้ชาย
เออแต่ก็รอลุ้นเนาะว่าจะเป็นชายหรือหญิง
รอลุ้นค่ะยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะใช่
เอออ่ะอย่างว่า
แล้วยังไงบ้างคะทางคุณพ่อตอนนี้เตรียมตัวหนักเลยไหมคะ
ถ้าเตรียมตัวหนักไหมไม่เท่ากับคนแรก
อืม
คนแรกจะมีความแบบเตรียมตัวแบบ
ตื่นเต้น
ใช่เตรียมตัวหนักมากแล้วก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่คนนี้ต้องว่าแบบนิ่งขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ไม่เหมือนคนแรกค่ะมีความนิ่งมีความชิลมีความแบบเรารู้หมดแล้วว่า
ต้องยังไง
มันต้องยังไงค่ะค่ะ
ส่วนคนนี้ก็นั่นแหละก็รอว่าแบบ
ถึงกำหนด
ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่
ใช่
กำหนด
จะเปิดเผยได้
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันค่ะก็ตื่นเต้นมากก็เอาความสบายใจก็เชื่อตามคุณกรณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวมีไฟเขียวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกค่ะ
ชินยังคะกับคุณแม่ลูกสองคำนี้อะคุณแม่
ยังไม่ชินเลยยังนึกตัวเองไม่ถึงเลยว่าเราจะเป็นคุณแม่ลูกสองประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนกวินเนี่ยทุกอย่างก็แบบธรรมชาติมากๆตอนแรกนี่แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะเป็นคุณแม่แบบไหน
อืม
ยังนึกจินตนาการตัวเองไม่ออกแต่พอลูกคลอดออกมาโหเราทำได้เราสัญชาตญาณความเป็นแม่ค่ะเขาจะมาเองเพราะว่าเราเชื่อในเรื่องสัญชาตญาณตรงนี้นะคะ
ส่วนตัวทางด้านคุณแม่และคุณพ่ออยากได้ลูกชายหรือลูกสาว
ค่ะ โอ้ยคุณกรณ์ไม่คุณกรณ์นะคะแบบอะไรก็ได้เลยคุณกรณ์ คือ happy มากๆค่ะคือการที่เขา
แล้วทางตัวคุณแม่ล่ะคะ
คือของริต้าก็เหมือนกันค่ะก็คือแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตดีกว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆเรากำหนดไม่ได้เลยอะค่ะ
ชอบชะตา
ค่ะแต่ว่าเราต้อง
อืม
happy ที่สุดไม่ว่าจะเป็นเพศไหนค่ะ
ค่ะอย่างล่าสุดไปอิตาลีมา
ใช่ค่ะ
ฮันนีมูนอีกแล้ว
baby moon คุณกรณ์บอกว่าขอเซอร์ไพรส์นะคะคุณกรณ์จัดทริปเองหมดเลยแล้วก็บอกว่าอยากให้ต้าไปเที่ยวให้เต็มที่ก่อนที่จะคลอดลูกอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเดินทางไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยคุณกรณ์ก็เลยตั้งใจจัดทริปให้จริงๆกลับมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มแล้วลูก
baby moon เออ เราลูกดีเลย
delay นิดนึงค่ะ
อืมรอบนี้ไปกี่วันคะคุณแม่
แต่ว่า
ไปประมาณ6 วันค่ะ
โอ
ทริปนี้ยังห้วานฉ่ำเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ลิต้าค่ะ
หวาน คือเราก็พยายามดูแลกันและกันอยู่แล้วพยายามเติมความหวานให้กันและกันค่ะก็พยายามดูแลคุณกรณ์
เติมความหวาน
ในทุกๆวันค่ะแล้วก็พยายามพูด
อืม
<coughs> จาภาษาหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับหรือเปล่าคะพี่ลิต้ามักเลย
ก็เป็นเคล็ดลับนะคะดูแลคุณกรณ์จะชอบอยู่บ้านมากๆอะไรที่เราดูแลให้เขามีความสุขทุกวันเขาก็จะยิ่งแบบเหมือน love เรามากค่ะก็พยายามดูแลคุณกรณ์พูดเพราะๆนะคะแล้วก็ให้เกียรติเขามากๆทานอาหารที่เขาทานในสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยให้กำลังใจเขาเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเคล็ด
อืม
อันนี้
ลับของริต้า
คือทริคมัดใจสามี
ใช่
ทริคมัดใจเลย
เลย
คุณสามีคลั่งรักเราขนาดไหนคะ
ค่ะ ข้างรักขนาดไหนอันนี้ต้องไปถามตัวเขาเอง ต้องถามเขาเอง
เห็นในคลิปก็คือ
หวานเดี๋ยวหอมเดี๋ยวจุ๊บ
หอมหวานคนโสดไม่ถูกใจคลิปนี้ภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยแม่
ไม่ถูกใจเลยไม่ถูกใจจริงๆแล้วเขาจะคือแต่บ้านที่บ้านนะคะเป็นครอบครัวที่กอดหอมกันตลอดเวลาไม่ใช่แค่ลิต้ากับคุณกรณ์นะคะลิต้ากับ
เออ
คุณกรณ์กับหลานๆกับคุณปู่หรือกับกวินเราก็จะแบบเหมือนกอดหอมกันอยู่แล้วเป็นปกติเลยอะค่ะ
หลายบ้านพอมีลูกแล้วแบบว่าความสัมพันธ์สามีภรรยามันจะห่างเหินพี่ลิต้าค่ะสำหรับตัวเรามีบ้างไหมคะช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้หรือว่า
ค่ะ
หวานตลอด
ไม่มีลิต้าว่าเหมือนรักกันมากขึ้นเข้าไปอีกสำหรับลิต้านะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาเลย
ไม่เลยแต่ว่าแบบยิ่งรักมากขึ้นยิ่งผูกพันมากขึ้นเราก็รู้สึกแบบแน่นมากแบบแน่นแฟ้นมากขึ้น
มีสองคนก็ยังรักเหมือนเดิมหวานเหมือนเดิม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องมาลุ้นว่าจะเป็นยังไงตัวลิต้าก็บอกตรงว่าตื่นเต้นมากทุกครั้งไปอัลตราซาวด์ก็จะแบบเฮ้ยหน้าเขาจะเหมือนเราไหมเพราะว่ากวินเนี่ยหน้าเหมือนคุณพ่อมากอะไรเงี้ยเราก็ลุ้นแบบลุ้นเดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆค่ะก็
คุณพ่อ
ลุ้นค่ะ
พี่ตั้งกับคนวางไปถึงกี่คนคะแบบเบบี ว่าแบบ
คืออยากมีเท่านี้ค่ะ2 คนลิต้าว่าพอแล้วค่ะแล้วเรากำลังดูแลไหวอ่ะก็ว่ากำลังดีสำหรับลิต้ากับคุณกรณ์ค่ะ
อย่างต้องอย่างงานในวงการบันเทิงพี่ต้าแบบจะแบบเฟดตัวออกไปเลยไหมคะหรือว่าแบบเลี้ยงน้องไป
โอ้ยจริงๆแล้วไม่คิดจะเฟดเลยลิต้ารักในอาชีพนี้มากเลยแล้วก็คิดถึงได้คิดถึงกองถ่ายละครกองถ่ายหนังยังคิดถึงบรรยากาศแบบไปทำงานอยู่เลยคิดถึงมากๆแล้วก็ดีใจนะคะที่ทาง Promom นึกถึงเราแล้วเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เพราะเราก็ได้เหมือนได้กลับมาทำงานตรงนี้อีกเนี่ยลิต้าเป็นสิ่งที่ลิต้าชอบมาก
อย่างพรีเซนเตอร์ของน้องเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วคะ
พรีเซนเตอร์ของน้องเหรอคะถ้าเป็นน้องก็คือตัวที่2ค่ะ ค่ะ
พี่ต้าเชื่อไหมว่าแบบน้องจะแบบมาดึงแบบ ดึงโชคพาเราแบบปังคุณแม่ทั้งน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยสาธุเลยค่ะก็ สาธุไว้ก่อนนะคะก็เราก็คิดแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วค่ะเราก็พยายาม positive คิดดีก็จะคิดดีทำดีแต่เชื่อว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอน
อื
ค่ะ
ม
อย่างหลายคนก็บอกว่ากวินเป็นเด็กที่พัฒนาการแบบว่าดีมากแบบน้องดูแบบ
ค่ะ ค่ะ
ดูไม่งอแงเ
สดใสใช่น้อง
ค่
ลย
ดูสดใส
ะ
หลาย
ค่ะ
ไงบ้าง
คนก็อยากจะขอเคล็ดลับคุณแม่
เคล็ดลับนะคะลิต้าก็ เหมือนที่ต้าบอกไปบนเวทีเลยสำหรับลิต้านะคะการเลี้ยงลูกคือเราอย่าลืมดูแลตัวเองก่อนตัวเองต้องมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีความสุขดูแลตัวเองใจดีกับตัวเองแล้วเราจะมีพละกำลังทุกอย่างนะคะไปให้ความรักเขาอย่างเต็มที่ให้ความสดใสเขาอย่างเต็มที่เพราะว่าเด็กอะค่ะเขาจะก๊อปปี้ทุกอย่างจากเรายิ่งเรามีความสุขมากยิ่งเราพูดเพราะยิ่งเราเป็นคนอารมณ์ดีเขาก็จะดูดซับทุกอย่างจากเราไปหมดเลยแล้วก็อีกข้อนึงไม่ต้องไปเปรียบเทียบ เรากับคุณแม่ที่เป็นคนอื่นเลยเพราะว่าแต่ละคนมีวิธีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเราก็เลี้ยงลูกให้เขามีความสุขที่สุดในแบบของเขาก็พอแล้วค่ะ
มีชาวเน็ตช่วยเลี้ยงไหมคะชาวเน็ต
วิธีทริคแนะนำ
ชาวเน็ต
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ต่าง
คือตัวลิต้าเนี่ยเป็นคนบอกตรงว่าเป็นคน
คุณแม่
บ้าอ่านข้อมูลมากแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเยอะมากเยอะจริงๆนะคะในเรื่องการเลี้ยงลูกการเสริมพัฒนาการนะคะหรือว่าของเล่นอะไรที่เข้ามาเสริมพัฒนาการหรือว่าหนังสือเล่มไหนที่
อืม
ช่วยเสริมพัฒนาการลูกเนี่ยลิต้าก็จะมีหมดเลยก็พยายามเลี้ยงลูกจากการ research ข้อมูลมากมากๆเลยเพราะว่ามันได้ผลแล้วก็ยุคนี้เป็นยุคที่มีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะจากคุณหมอต่างๆมาแชร์ข้อมูลเนี่ยลิต้าว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ตอนนี้น้องเริ่มมีแฟนคลับแล้วตามงานอะไรอย่าง
โอ้ย
ๆมีป้าย
เงี้ย
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆวันนี้เห็นป้ายไฟน้องอยากจะฝากขอบคุณถึงแฟนคลับ
มีอะไรป้ายไฟ
นะครับ
น้องด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ลิต้าได้อ่านตลอดนะจริงๆลิต้าก็เป็นคนตอบคนอ่านคนโพสต์นี่แหละค่ะก็ขอบคุณจริงๆที่คอยติดตามน้องแล้วก็เมตตาเอ็นดูกวินด้วยค่ะแล้วก็ชื่นใจมากๆค่ะ
ฝากอีกหนึ่งคนด้วยเนาะ
เดี๋ยวฝากติดตามน้องอีกหนึ่งคนด้วยค่ะ
โอเค
ค่ะ